ผมเคยโดนเบี้ยวเงินครับ โดนเบี้ยวเงินแบบว่าหลายหมื่นนะทุกคน ผมต้องทำภายในคืนนี้นะ ถึงมันจะตีห้าก็จริง แต่ว่าผมยังเป็นพนักงานบริษัทนะ เออ ผมก็ยังจะต้องทำงานบริษัทอีกนะทุกคน คือวันนั้นนะเป็นวันที่พีคที่สุดในชีวิตผมแล้ว คือทำงานแบบไม่ได้นอนอะเออ สี่สิบห้าชั่วโมงเกือบสองวัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง Legacy ครับผม ปิดโปรแกรมนะ วันนี้ทุกคนปิดโปรแกรมนะครับผม ไม่ได้มาสอนอะไรนะ วันนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่า มีคนอยากรู้นะ น้องๆอยากรู้ที่แบบยังไม่เคยเข้ามาทำงาน animation สาย animation อยากทำการ์ตูน ผมอยากทำเกม ผมอยากนู่นอยากนี่นะ เฮ้ย ผมอยากเห็นฝีมือผมทำโฆษณา เบรกไว้ก่อน อันนั้นคือในหัว เบรกไว้ก่อน วันนี้เรามาพูดคุยในด้านมืดบ้าง เออ <laughs> ด้านมืดไม่ใช่อะไรนะ ก็คือปัญหาที่ทุกคนในสายเนี้ยทำงานแล้วต้องเจอ อันนี้คือแบบต้องเจอแน่ๆนะทุกคน คือให้น้องๆเตรียมใจไว้ก่อนนะครับผม ถ้าเกิดมีพี่ๆนะฮะที่ที่เรียนนะ อยากจะบอกอะไรกับน้องๆ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่านอนให้เยอะๆ <laughs> นอนให้เยอะ ยิ่งปีหนึ่ง นอนให้เยอะนะครับผม พอทำงาน พอถึงยุคทำงาน ออกไปน้อง อย่าเรียนเลย <laughs> เสียงกระซิบเบาๆ ไม่ได้ต้องมาเรียนนะ เพราะว่าบุคลากรด้านนี้ขาดเยอะนะ ถึงจะโควิดแต่ก็ประกาศหากันทุกวันนะครับผม โอเค ก่อน ก่อนที่เราจะไปฟังกันเนี่ยว่า เฮ้ย เขาด้านมืดในการทำ animation เนี่ย เขาพี่ๆเขาทำงานมาเนี่ย เฮ้ย เขามีปัญหาอะไรกันบ้าง ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะ ฝากกดแชร์ไปด้วย เออ จะได้เป็นกำลังใจให้กัน เราไปเริ่มกัน ข้อแรกกันเลยครับ ปัญหาแรกทุกคนเจอแน่นอนครับ คือการเซฟไฟล์ว่า Final ไม่มีอยู่จริงครับ ถึงเราจะเซฟนะ แต่เราก็ไม่ได้ส่งไฟล์นั้นหรอก มันจะเป็น Final เวอร์ชันหนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะทุกคน อันเนี้ยทุกคนต้องเจอนะครับผม เออไม่ใช่แค่ในวงการ animation นะ <laughs> น่าจะเป็นทุกสายงานเลยนะ เพราะทุกคนต้องทำไปแก้ไปทำไปแก้ไป develop ไปเรื่อยๆนะครับผม ถึงจะส่งถึงมือลูกค้าแล้วเนี่ย กว่าจะไปถึงมือลูกค้าเนี่ย ก็ต้องแก้กันเรื่อยๆ แก้กันผ่านกันเป็นทอดๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นคำว่า Final เวอร์ชันหนึ่ง ไม่มีอยู่จริง แน่นอน ด้านมืดข้อสองนะทุกคน คือ animate ไปแล้ว director อยากแก้โมเดล ยิ้ม ยิ้มนะ ยิ้ม หลับสู้ครับ คือ เฮ้ย animate ไปแล้วนะ รู้ว่า you เป็น director บางที you อาจจะไม่ได้รู้ workflow บางคนไม่ได้ทำการบ้านเรื่องนี้มา ไม่รู้ workflow ว่าอันไหนก่อนอันไหนหลัง แต่รู้ว่าทำไปแล้วไม่ชอบ อยากจะเปลี่ยนโมเดลอย่างเงี้ย เฮ้ย เข้าใจคนทำหน่อยต้องเข้าใจด้วยว่ากว่ามันจะผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ย มันต้องกลับไปแก้อะไรมาบ้าง มันไม่ใช่แค่ animate ไปแล้ว เออ ไปอยากได้เพิ่มหัวมาอีกสักหัวนึงอะไรอย่างเงี้ย อยากจะแก้ปากให้มันยาว เฮ้ย เรื่องใหญ่มากนะสำหรับ animation เนี่ย คือมันใหญ่มากๆนะทุกคน มันไม่ได้แค่ทำงานด้วยคนคนเดียวแล้วจริงๆ พอไปทำงานจริงๆแล้วมันต้องทำงานกับหลายๆคนนะ เพราะว่ามันมีหลายๆฝ่ายที่ต้องกลับมาแก้ไขโมเดลชิ้นนี้ ต้องเริ่มไปที่ art design ใหม่เลยว่า เฮ้ย director เขาพูดมา เขาอยากได้แบบไหนปากยาว ยาวแบบไหน จระเข้ นกกระจอกเทศ ก็ว่ากันไป โมเดลก็ต้องกลับไปปั้นใหม่ สรุปไอ้ที่ทำมาทั้งหมดอ่ะ เฮ้ย เหมือนเริ่มจากศูนย์ใหม่ทุกคน นี่แหละคือปัญหาอันใหญ่หลวงมากๆนะครับผม ก็หวังว่าถ้าน้องๆทำ thesis ไปแล้วเนี่ย ก็คงวางแผนดีๆเนาะ ไม่ต้องแก้ไปแก้มาอย่างเงี้ย ตาย thesis ไม่เสร็จสักทีครับ ข้อที่สามนะครับผม ปั้นโมเดลเสร็จแล้ว แต่อยากเปลี่ยนดีไซน์ แบบเมื่อกี้เลยที่ผมพูดไป เฮ้ย เราปั้นกันเสร็จแล้วนะ คือบางทีอ่ะมันปั้นไปแล้ว แล้วมันเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ ก็ต้องไปออกแบบใหม่ และก็มาปั้นใหม่ สรุปแล้วทำใหม่ เออ เหมือนกับที่ผ่านมาบางเคยมีประสบการณ์บางทีเราทำอย่างเงี้ยไปสามอาทิตย์แล้ว เหมือนเริ่มใหม่ ไอ้ระยะเวลาสามอาทิตย์ เริ่มใหม่ เข้าใจไหมทุกคน มันต้องเริ่มใหม่ เพราะฉะนั้นก็คือเสียเวลานะ ถึงจะบอกว่ามันเพิ่มระยะเวลาให้ เพิ่มเงินให้ แต่มันก็งานเดิมมันเริ่มเบื่อแล้วไง เออ <laughs> คือบางทีมันตั้งใจทำจุดนั้นนะ feeling มันอยากทำไปตอนตอนนั้นแล้ว แล้วต้องกลับมานั่งแก้ มานั่งแก้ เวลาเราสร้างงานนะ ทุกคนเป็นไหม คือเวลามันสร้างงานอ่ะ มันจะมีความสุขมากกว่าการที่เราจะต้องมานั่งแก้งานตัวเองที่ทำอ่ะ เออ ไอเดียมันหายไปละ เพราะตอนนั้นเราฟุ้ง เราทำไปเรื่อยๆ เอ้ย ตามแบบโน่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ มันมีไอเดียเข้าไป แต่พอมาแก้ไขเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องไอเดียละ มันต้องเป็นเรื่องวิธีการทำยังไงให้เร็ว ทำยังไงให้งานที่เราเนี่ยปั้นมาทั้งหมด แก้ไขได้น้อยที่สุดแล้วเหมือนที่สุด เออ เรื่องนี้คือการวางแผนและการแก้ปัญหาเนี่ยยากขึ้นนะครับผมต่อไปข้อที่สี่นะทุกคน จะกลับบ้านแล้วแต่โดนแก้งาน อื้อหือ ใครได้ยินคำนี้คือ เฮ้ย จะได้กลับบ้านแล้วอะแต่โดนแก้งานน่ะ แต่เราก็เข้าใจนะ คือบางทีเราทำโปรเจกต์เนี่ย มันมีทั้งงานไทยต่างประเทศใช่ไหม ซึ่งงานที่เราทำสมมติมันเป็นโปรเจกต์ต่างประเทศเนี่ย การที่เขาจะทำงานหรือ feedback อะไรกลับมาเนี่ย เวลาทำใช่ไหม time zone มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่เขาทำงานเขาส่งมา มันอาจจะเป็นช่วงจะมืดของเราแล้วว่าสมมุติเราทำหกโมง feedback มาห้าโมง แล้วเราต้องแก้ส่งให้เขาก่อนสามทุ่ม เข้าใจไหม คือส่วนที่มันหายไปเนี่ย แม่งต้องกลายเป็นที่เราจะต้องเอาไปใช้ชีวิตเนี่ย เฮ้ย มันกลับหายไปนะ ใครที่ทำงานในส่วนท้ายๆเนี่ย อยากจะบอกว่าไม่ใช่เก่งอย่างเดียวนะ ใจต้องนิ่งด้วย ต้องฝ่าฟันไปให้ได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน <laughs> ให้กับตัวเอง เออ ทุกวันนี้กลับ ทุกวันนี้กลับมาบ้าน แอปที่ใช้บ่อยที่สุด อ่า ไม่ใช่เกม ไม่ใช่อะไรนะ ก็คือเอ่อ TeamView นะครับผม ไปเลย สองสาม จอ นะ หลายเครื่องเกิน มานั่งสั่งเรนดง render อีกนะครับผม ข้อเมื่อกี้ที่พูดไปหยอกนะ หยอก รัก รัก <laughs> Composite เสร็จแล้ว อยากเปลี่ยนแสง การที่ทำงานเนี่ยจบไปแล้วเนี่ย จะต้องมาแก้อะไรเนี่ย มันยากขึ้นนะทุกคน บางทีอ่ะสมมติ อ่า คนทำ lighting คน composite แยกกัน คน composite ก็ต้องรอคน lighting จัดแสงใหม่ บางทีคน composite อาจจะใช้พวก part เวลา render เนาะ มันก็จะมี part ต่างๆนะ บางทีอาจจะใช้ เอ่อ พวก part ของ normal มาช่วยจัดริม เอ่อ มาช่วยบางที render มาจัดกรุ๊ปแสงนู่นนี่นั่น แต่บางทีถ้ามันไม่ได้ทำมาล่ะ บางทีแบบว่าเครื่องไม่ได้ render ที่จะต้องแรงอะไรขนาดนั้นไม่ได้แรงอ่ะ เออ แล้วบางทีเราไม่ได้แยก layer ไฟนู่นนี่นั่นแล้วมาประกอบกันเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แยกมาเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเปลี่ยนแค่สีมันก็ยังพอได้นะทุกคน แต่ถ้าเกิดมันเปลี่ยนทิศทางแสงขึ้นมาล่ะ เรื่องใหญ่นะทุกคน ถึงบางทีมันจะเอาไป lighting อ่ะ เช่นใน Nuke เนาะ ไป lighting ใน ทรี ดี scene เนี่ย เออ มันก็ได้แค่หยาบๆ มันแค่ได้ช่วยบางอย่างนะทุกคน มันก็ไม่ได้สมจริงอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เจอปัญหาด้านนี้ฮะ คน composite ก็ยินดีด้วยนะครับผม เออ ผมเองเนี่ยแหละยินดีกับตัวเองด้วยนะครับผม เออ บางทีต้องเจอแบบนั้นมาเราก็ต้องมานั่งแก้ปัญหากันนะครับ ก็ต้องมานั่ง render ใหม่หรือหาวิธีการต่างๆ ซึ่งมันก็เยอะแยะสรุปแล้วมันก็เหมือนกับเราต้องมานั่งแก้ปัญหาแหละ ซึ่งบางทีการทำงานแบบเนี้ยมันก็อาจจะไม่ค่อยได้มีความสุขสักเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันเชื่อได้ว่ามันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน หมายถึงการแถงานเราเนี่ยจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ <laughs> คือเราจะหาเราจะหาวิธีการของเราเนี่ยแหละว่าทำยังไงให้มันง่ายที่สุดนั่นแหละวิถีของคนขี้เกียจ ทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะชินกันไปเองครับ คุณเคยไหมทำงานไม่ผ่าน reference ครับ น้องๆอาจจะไม่เข้าใจนะ ไม่เป็นไร แต่คนที่ทำงานเนี่ย อื้อหือ ช้ำใจนะทุกคน บาง บางคนนะทำงานไม่ผ่าน reference เนี่ย ซึ่งบางทีมันไม่ผ่าน reference แล้วมีการปรับแก้ไขโมเดลส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องหรือว่าเป็น character เองก็ตาม ถ้ามันไม่มีการ reference ไฟล์เข้ามาทำงานเนี่ย เวลามีการแก้ไขอะไรขึ้นมาเนี่ยครับ เราจะต้องไปแก้ไขทีละช็อต ทีละช็อต ไปแก้ไขโมเดลที่นั่นทีละช็อต ซึ่งถ้ามันมีช็อตสองช็อตอย่างเงี้ย มันก็ลำบากอยู่นะ บางทีคนที่ animate ไปแล้วอะ ไม่ใช่แค่โมเดล หรืออัปเดตแค่ texture อย่างเดียว บางทีมันมีการทำการเคลื่อนไหวไปแล้วอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีการอัปเดต rig บางส่วน หรือมีการแก้ไข weight อะไรแบบเนี้ย ถ้าเราจะมาแก้ไขเราก็ต้องเอาเข้ามาใหม่ มันต้อง copy key วุ่นวายอีก ซึ่งถ้าเราทำผ่าน reference เนี่ยเราก็แก้แค่ตัวแม่นะครับผม มันก็วิ่งเข้าหาซีนเราเลย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำอะไรมันเลย ซึ่งถ้าเราเจอคนที่ทำงานประเภทที่ไม่ได้ใช้ reference ในการทำงานก็เหนื่อยครับผม บอกไว้เลยเหนื่อยนะครับ ซึ่งถามว่าผมก็ทำไหม ก็ทำแหละ <laughs> บางทีเราก็ไม่ได้ reference แล้วก็ import มาเลย เออ บางทีเราก็เล็กๆน้อยๆ แค่ช็อตเดียวอะไรแบบนี้ หรือในในกรณีที่เราทำงานคนเดียวอ่ะ เออ เราไม่ได้คิดมากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมก็ใช้เป็นบางครั้ง ซึ่งแต่ลักษณะจริงๆ การทำงานจริงเราก็ควรที่จะ reference ไฟล์ทำงานนะครับผม ซึ่งถ้าอยากให้สอนวิธีการ reference ไฟล์หรือข้อดีข้อเสีย อยากเห็นว่าผมต้องทำยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปแยกกันเลยเนาะว่า เพราะว่า มันจำเป็นมากๆในการทำงาน ซึ่งถ้าน้องๆทำ thesis อะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะไปหมดเลยนะ มี สามสิบสี่สิบ ช็อตอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีการแก้ไขโมเดล อยากให้ตาเป็นแบบนู้นแบบนี้ แล้วมันจะต้องแก้ไขในทุกช็อต เราแก้ไขแค่ไฟล์เดียว เพราะฉะนั้นทุกไฟล์ก็จะแก้ไขเหมือนกันหมด มันก็จะประหยัดเวลาเรามากๆเลยครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม ซี จี ไทยถึงไม่เนียนเลย ยิ่งตามละครเข้าไปเนี่ย ยิ่งไม่เนียนเข้าไปใหญ่เลยทุกคน ตอนเด็กนะ ผมก็ไม่รู้หรอกเหตุผลนะ แต่พอเรามาเรียน เราพอมาทำงาน เฮ้ย เราได้รู้เว้ยว่าจริงๆแล้วเนี่ย เฮ้ย อันนี้ข้อที่เท่าไหร่แล้วนะ <laughs> ข้อที่เจ็ดใช่ไหม ข้อที่เจ็ด หัวข้อคำสงสัยเนี้ยก็คืองานหนักนะ แต่เงินน้อย ใช่ทุกคน คือมันไม่ใช่แค่เงินน้อยนะ ช่วงเวลาในการแบ่งให้ part ซี จี เนี่ยคือน้อยมากๆนะครับทุกคน คือไม่ใช่คนไทยไม่เก่งนะ อยากจะบอกว่างานต่างๆที่เราเห็นในระดับโลกเนี่ย แรงงานไทยทั้งนั้นนะครับ บริษัทย่อยมาเนี่ย ประเทศไทยทั้งนั้นนะครับ มี สองร้อย กว่าบริษัทในประเทศไทยในวงการ ซี จี เนี่ย เฮ้ย คือดีนะทุกคน คือฝีมืออะเทียบเท่าระดับโลกได้ คือพอร์ตรางวัลต่างๆ มัน มันทำได้หมดนะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่เราคนไทยเองที่มันได้เห็นงานประเภทนั้นนะ เพราะอะไร เพราะหนึ่งระยะเวลาครับ สอง ต้นทุนครับผม การลงทุนให้กับสิ่งนี้น้อยเกินไปนะครับผม ซึ่งคือบริษัทอยากทำไหม มันก็อยากทำให้ออกมาดี มันไม่อยาก ก็ไม่มีใครที่อยากจะทำให้มันไม่ดีหรอก แต่ระยะเวลาบางทีอ่ะ เช่น เช่นงานละคร อ่ะ อันนี้เราอาจจะไป อาจจะเช่นงานละคร ถ่ายวันนี้อีกไม่กี่วันจะฉายแล้ว และ part ซี จี เนี่ย ก็ต้องไปนั่งทำ ซึ่งบางทีอ่ะ เวลามันน้อย แค่ แค่นอนเนี่ยก็น้อยอยู่แล้ว และยังจะต้องมานั่งเร่งอะไรแบบนี้อีก ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยต้องทำความเข้าใจว่าสายโฆษณาสายละครอย่างเงี้ย เวลาการทำงานเขาเนี่ยยิ่งน้อยเข้าไปอีกนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นใจเนาะ แล้วเราคงรู้เหตุผลแล้ว เอ้ย ว่าทำไมถึงมันไม่พอ จริงๆอ่ะมันมีหลายๆอย่างอีกนะ detail เดี๋ยวผมอ่ะ เดี๋ยวบางทีนะครับผม ผมอาจจะเชิญผู้รู้นะครับผมว่า เฮ้ย ทำไมถึงประเทศไทยถึงเกิดโครงสร้างแบบนี้ขึ้นมานะทุกคน เออ ผมว่าเออ มันจะเป็นประโยชน์สำหรับผมด้วย แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูด้วยนะ เนาะ เดี๋ยวเราไปเชิญเข้ามา มันคงเป็นประโยชน์ให้กับเราเนาะ ด้านมืดอีกอย่างหนึ่งในวงการ animation นะครับผม ก็คือประเภทของฟรีแลนซ์ครับ มันคือจ้างกันไปจ้างกันมานะทุกคน เคยไหมติดต่อคนนู้น สมมติ สมมติ สมมติมาติดต่อคนนู้น คนนู้นมาติดต่อผม นะ สมมติเรา cancel วนไปวนมา สุดท้ายจบที่เราเงิน เงินน้อยกว่าเดิมอีก เพราะว่าคนที่ติดต่อมา ดันรู้จักกัน เข้าใจไหมสมมติ อันเนี้ย แปดพัน สมมติโมเดลชิ้นเนี้ยแม่ง แปดพัน นะ แต่แต่เราไม่รับ แต่เราไม่รับ เพราะ rate สมมติหมื่นหนึ่งนะ แต่เขามีงบให้แค่ แปดพัน เราไม่รับ ก็เขาติดต่อไปติดต่อมา สุดท้ายพี่ที่รู้จักติดต่อเรา สรุปงาน แปดพัน ที่เราจะได้ กลับได้ สี่พัน <laughs> ไม่ทำก็แบบเออก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการจ้างกันไปจ้างกันมานะครับผม อันนี้คือในวงการเนี่ยก็คือปกตินะทุกคนใช้คำว่าปกติเลยเพราะว่ามันมีไม่กี่คนหรอก เพราะว่าในความเป็น specialist ต่างๆนะทุกคนมันจะค่อนข้างเอกลักษณ์ของงานจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้งานสไตล์นี้ก็คงต้องจ้างคนนี้อะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะทำได้แต่ใช้เวลานาน แต่บางคนอาจงานอาจรีบคนนี้อาจจะเหมาะกว่าอะไรแบบนี้ ซึ่งในวงการเนี้ยมันก็งานนะครับผมมันก็จะวนกันอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะครับผมในการรับ rate เงิน ซึ่งมันเป็นปัญหานะสำหรับการจ้างกันไปจ้างกันมานู่นนั่นตัดราคากันไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าใครรับงานเนาะเราไม่ควรที่จะตัดราคางานที่เราทำนะมันหนึ่งมันเป็นการลดคุณค่าของงานเราด้วยนะครับผมสองมันเป็นการลดคุณค่าค่าครองชีพของสายอาชีพเรานะครับผมซึ่งมันมี rate อยู่แล้วปกติอ่ะมันมี rate อยู่แล้วว่างานสำหรับโฆษณาโมเดลชิ้นนี้เป็นยังไงสำหรับซีรีส์งานชิ้นนี้เป็นยังไงเราได้ใช้ยังไงกันบ้างมันมี rate ราคาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะตัดราคากันเองให้มันต่ำกันเองเพราะคนที่เดือดร้อนไม่ใช่คนอื่นแล้วสุดท้ายมันก็จะวนมาที่เรานั่นแหละเพราะว่าคนนู้นก็ถูกคนนี้ก็ถูกสุดท้ายงานมากขึ้นแต่เงินอ่ะมันได้เท่าเดิมนะครับผมก็ไม่ควรที่จะตัดราคากันเนาะในสายนี้ เรื่องที่แปลกมันจะเล่าถึงเรื่องเงินนะครับผมผมเคยโดนเบี้ยวเงินครับโดนเบี้ยวเงินแบบว่าหลายหมื่นนะทุกคนเออมันก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้นหรอกซึ่งงานชิ้นนี้ผมต้องทำภายในคืนนี้ผมต้องทำภายในคืนนี้นะซึ่งมันมันแก้ไปได้สองวันแล้วแล้ววันที่สามเนี่ยก็ต้องให้เสร็จแล้วเขาขอเพิ่มส่วนนู้นส่วนนี้มีการเพิ่มตังค์นู่นนี่นั่นสุดท้าย เราอยู่ด้วยกันนะครับผมทำส่งเสร็จนะจนถึงตีห้าครับพอถึงตีห้าเนี่ยเงินที่มันบรีฟมาเนี่ยอันนี้คือข้อดีข้อดีของที่ผมได้นะก็คือได้ได้โอนเลยไม่ต้องรอเช็คไม่ต้องรอขึ้นบิลอะไรพวกเนี้ยคือมันได้เลยแต่ถามว่ามันคุ้มไหมในค่ำคืนนั้นนะมันได้เงินมาเป็นหมื่นก็จริงนะทุกคนแต่มันไม่ได้มันไม่ได้ตามที่เราตกลงกันไว้ไงคือเงินที่ผมต้องได้จริงๆมันต้อง สามหมื่นห้าพัน นะทุกคนในคืนนั้นนะแต่กลับผมได้แค่ หมื่นห้าพัน นะทุกคน เขาโชคดีนะที่เขาโอนเงินมาให้ผมอะเออเขาโอนเงินมาให้ผมแต่ว่าไอ้ส่วนที่เหลือปุ๊บหายเลยปุ๊บบล็อกไลน์ปุ๊บเรียบร้อยเราทักทวงยังไงก็เงียบกริบนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่อะไรมากก็คือเอาเป็นบทเรียนตัวเองว่าคนนี้เราก็คงไม่รับงานด้วยแล้วอะไรแบบนี้แต่อย่างน้อยเขาก็โอนเงินมาให้เรานะครับผมก็อย่างที่บอกว่าจริงๆสายนี้มันก็เงินเดือนอาจจะไม่ได้สูงแต่สามารถหาเงินได้สูงได้ไหมก็ได้มันมีหลายช่องทางในการหาเงินนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกเนี่ยเออมันก็ไม่ได้มีแค่ทุกช่วงนะว่าเราจะหาเงินได้เยอะได้น้อยอะไรแบบนี้มันก็เป็นแค่บางช่วงนะครับผมมันก็แล้วแต่เราด้วยว่าเราจะเลือกรับงานประเภทไหนนะซึ่งคืนนั้นก็โชคดีหน่อยนะครับถึงมันจะได้เยอะก็จริงแต่มันไม่ได้เยอะตามที่ต้องการมันไม่ได้เยอะตามที่ตกลงไว้อะมันก็ไม่ควรใช่ไหมถึงมันจะตีห้าก็จริงแต่ว่าผมยังเป็นพนักงานบริษัทนะอันนี้เรื่องเมื่อสองปีที่แล้วเออผมก็ยังจะต้องทำงานบริษัทอีกนะทุกคนคือวันนั้นอะเป็นวันที่พีคที่สุดในชีวิตผมแล้วคือทำงานแบบไม่ได้นอนเออสี่สิบห้าชั่วโมงเกือบสองวันเออเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังก็มาแชร์ให้ฟังนะครับ เราเดินทางมาถึงข้อที่สิบแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนนะที่ยังตั้งใจฟังนะถึงข้อที่สิบมันใช้เวลานานเนาะ แล้วข้อที่สิบนี่แหละเป็นเรื่องเกี่ยวกับระยะเวลาครับ ซึ่งระยะเวลาในการทำงานเนี่ยในด้านมืดเนี่ยคือมันเบื่อมันจำเจนะทุกคน ซึ่งมันจะแตกต่างนะครับกับการทำงานของสายโฆษณามากๆนะครับผม ในการทำ animation บางคนนะอาจจะได้รับในการทำซีรีส์อะไรแบบนี้ ซึ่งซีรีส์เนี่ยมันมีหลายตอนนะครับผม ยี่สิบสามสิบ ตอน มันก็ต้องนั่งทำอย่างเงี้ย เป็นใช้เวลาเป็นปีนะครับผม เราอยู่กับสิ่งนั้นนะเป็นปี เพราะฉะนั้นไฟในการหมดไฟในการทำงานอะไรเงี้ย มันก็จะ drop ลงครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ มันก็จะ drop ลง คือแบบบางทีเราทำงานเป็น routine เราจะเริ่มเบื่อ ก็จะไม่เหมือนกับสายโฆษณาที่หนึ่งระยะเวลามันสั้น สองโปรเจกต์มันทำงานเยอะ เช่น เช่นในหนึ่งปีเนี่ยเราจะได้รับโปรเจกต์สักสิบตัวถึงสิบห้าตัวอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใน animation สายซีรีส์อะไรแบบนี้ บางทีเราอยู่ในนี้ทั้งปีอาจจะทำงานแค่โปรเจกต์เดียวด้วยซ้ำ เออ ข้อดีข้อเสียมันก็แตกต่างกันนะครับผม สำหรับโฆษณาเนี่ย ถ้าน้องๆจบใหม่อยากมีความรู้อยากเป็น generalist ไปสายโฆษณาเราก็จะเรียนรู้การทำงานต่างๆที่รวดเร็วกว่าการทำงานบริษัทใหญ่ๆนะครับผม ซึ่งข้อดีของการทำงานระยะยาวเนี่ยไอ้ที่เป็นโปรเจกต์เดียวเนี่ย คือเราจะเรียนรู้กับมันนะครับผม แล้วปัญหามันจะไม่ค่อยเยอะ คือช่วงแรกๆอาจจะมีนิดนึง แต่หลังจากนั้นอะตลอดทั้งหลายเดือนที่ที่จะจบเนี่ยมันปัญหามันก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับผม มันก็จะมีการแค่แก้งานเท่านั้น แต่ไม่ได้มีการที่จะต้องมาคิดโจทย์อะไรใหม่นะครับผม แต่ส่วนสายโฆษณาล่ะที่มันระยะเวลาสั้นล่ะโปรเจกต์ใหม่มาตลอด มีปัญหามาตลอดตั้งแต่การถ่ายมาระยะเวลาก็มีผลนะครับผม อยากจะบอกว่าทั้งยาวไปมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียสั้นไปก็มีข้อดีและข้อเสียนะครับผม เพราะในวันนี้นะครับผมถ้าผมพูดอะไรผิดไปในหัวข้อต่างๆอะไรพวกนี้เนาะก็ขอโทษไปด้วยนะว่าจริงๆแล้วว่าด้านมืดในการทำงาน animation เฮ้ยจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะใครเจอปัญหาอะไรอ่ะเฮ้ยเรา list คอมเมนต์คุยกันได้นะทุกคนบางทีเราไม่เจอทางออกนะบางทีเรามาอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนเฮ้ยเจอปัญหาเหมือนกันเราอาจจะแก้ปัญหาในจุดนั้นได้นะครับผมก็ช่วยกันตอบเนาะคนที่มาคอมเมนต์ในคลิปผมผมก็พยายามตอบให้ทุกคนเนาะก็พยายามนะบางอันอาจจะไม่ได้ตอบบางอันอาจจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้นะครับก็หวังว่าน้องๆคงได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะครับผมก็สำหรับนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ด้วยครับและอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะว่าเฮ้ยด้านมืดที่เราเจออ่ะเออมีอะไรคอมเมนต์คุยกัน สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะ
Drain the ocean before I was found. I didn't wanna breathe out. Now my soul beats a sound loud enough to quiet the thunder. A love with no doubt, and now I'm never gonna slow down.